กลายเป็นปลาโคอีหลี
ใส่เบิ่งดู เบิ่งแน่เบิ่งแน่ปลาเป็นเป็นปลาข้อบ่โอ้ใหญ่บ่นี่นะ
ปลาโค ใหญ่เลยนี่ปลาโคค่อยวะ
อันนี้จะตักมาใส่บ่
บัวมันที่ตักมาแต่พูดนั่นแหละน้อยตัว
โอ้ ลูกปลาลูกปลา พี่น้องเบิ่งแน่
ตักมาตัวน้อยนึกว่าปลาว่าแม่นเขียดตัวดอก
นี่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 เห็นบ่ ลูกปลาแม่นปลาข้ออยู่บ่ หึ
ปลาโคค่อยเบิ่งนะ
นี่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 เห็นบ่เห็นบ่ ฮะนะฮะนะ จะเอาลูกปลานิลมาใส่นำบ่
อืมนี่
นี่พี่น้องเบิ่งแน่ โอ้มันแม่นอยู่บ่ปลาข้อโอ้แม่นอีหลีได้นี่นะ
ปลาโคนี่
เออลูกปลาข้อน้อยนี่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 อยู่ในบ่อเขาเนาะนี่เต้นลงไปแล้ว
อืม
โอ้นี่ อันไข่อันหอยเซอรี่เขาก็ได้ จนนั้นก็เป็นโตแล้วเนาะ
อืม
ได้ได้ไข่แบบนี้นะเนาะ
นี่
อืมนี่ แม่แม่หอยเซอรี่เขา นี่
หอยขมใหญ่ หอยขมใหญ่นะ
หอยคมหอยคมใหญ่ก็ออกลูกหลายๆล่ะ
นี่นี่ หอยขมยักษ์
มึงดู
หอยจักยักษ์มองไหนหรอก หอยขมยักษ์เกินนะ
อืม นี่นี่ตัวใหญ่นะตัวใหญ่นะนี่นี่นี่ หอยเออ อันนี้บ้าวงมซาวเพิ่นก็เอามาปล่อยไว้คือกันอ้าวใหญ่อยู่ได้นี่นี่นี่
สั่งมา เป็นไงอยู่ดิ
ตัวละเท่าใดนะเราสั่งมานะ
โอ้ตัวละสองบาทพี่น้องเลย
ตัวละสองบาทพี่น้องมึงแน่เฮาสิมาเพาะพันธุ์เอาเพิ่นเด้อบัดนี้เด้อ
อืม ได้เขาบอกขายตัวละสองบาทดอกขายเป็นกิโลหนึ่งเอาดอกพี่พี่น้องเอ้ยนี่
อืม เออ
อืมบอกว่าสองบาทดอก
เกษตรยักษ์บอกเพิ่นว่าแม่นอยู่บ่บ่แม่นตัวนี้นะเกษตรยักษ์บ่ตัวนี้นะ
เสียยาก แต่หอยนี่ลองออกมาตัวเดียวแล้วบ่ออกลูกด้วย
บ่หันออกหรือเปล่าตัวนี้เกษตรยักษ์ตัวนี้เนาะ
งอ อันนี้อันนี้
อีหยัง
เสร็จเลย
ตัวนี้ไม่หยังนะ
เห็นเหมือนกัน
โอ้น้ำอยากมืดละฝนตกแล้วน้ำอยากมืดได้แบบนี้นะ ใช่
ตรงนี้เสร็จเลย
เห็นอยู่บ่
บ่เห็นเลย
บ่เห็น อันนี้ก็เป็นบ่ออนุบาลลูกฮวกนะจ๊ะกำลังเริ่มใหญ่แล้วแต่ว่าช่วงนี้ฝนตกเนาะมึงดูมึงดู
นี่ซ้ำนี่เลย ซ้ำนี่แล้ว
โอ้นี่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 
อืม
แต่ว่าจดไว้อยู่จดวันที่ไว้อยู่ได้แต่ว่าฮักจำบ่ได้แล้วว่าจากมือต้องไปนับ
พอดีขาย พอดีขายซ้ำนี่
อืมพอดีเป็นลูกฮวกแกงแซบเนาะสำนี้เนาะ
อืม
เป็นบ่ออนุบาลอยู่จ้ะเพิ่นยังบ่ทันได้เป็นโตกบยังเป็นลูกฮวกอยู่ว่าที่พามาเบิ่งอันหอยเกษตรยักษ์
โอ้ อ๋อนี่มันป่วยเจอหมดกินครับเออไม่อย่างวะ
มันยังขี้กระเดือนบ่
กี่เดือนมันนี่มันก็ไต่ลงดิน
โอ้ อ๋อ เอามาปล่อยคืออันนี้สนะเขาเอามาปล่อยมันคือบ่เคยอันนี้จะคือ โอ้อันนี้มีมดเด้จะมาปล่อยลงต่อเอาไว้เป็นอาหารฮวกเลย
นี่มีหมดอืม
อืม
หอกอุ้ย
ตอนนี้ฝนตกแล้วฝนลงเม็ดหุ่น เบิ่งในน้ำ โอ้โหกบเอฟพ่อ ตัวนี้คือใหญ่บ่เป็นพ่อพันธุ์จะออกมาบ่
มามา นี่ไง
อู้ มันบ่แม่นเนี่ยพ่อพันธุ์ออกมานี่นะ
มามาออก
หื
มาออก
โอ้กบเอฟเลยเมื่อกี้เนี่ยตัวบักใหญ่ อืม ไปปะเดี๋ยวเราสิไปเลาะเบิ่งอันเห็ดปวกจ้า
ยายให้ปวกพี่น้องนะ
ไปไปเลาะเบิ่งก่อนเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเห็ดปวกเด้อค่ะมันออก